สวัสดีค่ะทุกคนเหินฟ้าอินดี้ค่ะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กกะทิค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะขี้เหล็กก็ต้ม สี่ห้าน้ำอะค่ะจนกว่ามันจะจืดไม่ให้มัน ไม่ให้มันขมอะค่ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็บีบออกจน น้ำขมออกหมดเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะต้มหลายๆน้ำนะคะไม่ให้มันขมนะคะแล้วค่อยเอามาแกงค่ะทุกคนนะคะ แกงกะทิของเหินฟ้าอินดี้เนี่ยก็คือจะใส่หนังค่ะทุกคนนะคะปกติก็จะแกงอีสานนะคะแกงลาวอย่างเดียวค่ะถึงจะใส่หนังนะคะแต่ว่าสูตรนี้ของเหินฟ้าอินดี้น่ะแกงกะทินะคะขี้เหล็กอะนะคะแกงกะทิขี้เหล็กแต่ว่าจะใส่เป็นหนังแทนค่ะอร่อยมากเลยค่ะทุกคนลองเอาไปทำตามเหินฟ้าอินดี้ดูค่ะสูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะนะคะก็แกงขี้เหล็กกะทิก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนนะคะก็ กะทิค่ะนะคะใส่กะทิค่ะทุกคนแล้วก็ใส่เป็นเครื่องแกงนะคะแกงกะทินะคะซื้อเอาก็ได้ค่ะหรือว่าเราจะโขลกเองนะคะโขลกเองก็ได้ค่ะแล้วแต่สะดวกนะคะถ้าเราไม่สะดวกเราก็ซื้อมาก็ได้ค่ะตามตลาดเขาก็มีขายค่ะเป็นแกงกะทินะคะอย่างนี้ค่ะนะคะ กะทิก็เหินฟ้าอินดี้ก็จะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะนะคะไม่ต้องพูดเยอะค่ะก็เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะทุกคนอ่าก่อนอื่นนะคะก็เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะ อ่า เอากะทิลงในหม้อก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็ประมาณประมาณกล่องนึงอะค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะประมาณกล่องนึงนะคะ นี่นะคะแล้วก็ เหินฟ้าอินดี้ก็จะโขลกนะคะโขลกเครื่องแกงค่ะทุกคนนะคะ ก็ เราจะใส่พริกแกงด้วยค่ะนะคะพริกแกงด้วยแล้วก็โขลกเครื่องแกงด้วยค่ะทุกคนนะคะ ก็คือ เอ่อเครื่องเอ่อไม่หาเครื่องแกงอันนี้เหินฟ้าอินดี้โขลกใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแต่ว่าจะใส่อันนี้ด้วยค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่พวกกระชายอย่างเงี้ยค่ะกระชายก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็มาตำนะคะเราใส่ลงไปในครกนะคะนี่ค่ะ นะคะแล้วก็มีพริกเอ่อ พริกจินดาด้วยค่ะนะคะอย่างนี้ค่ะนะคะแบบสดนะคะด้วยตามลงไปด้วยนะคะแล้วก็มีหอมแดงนะคะล้างให้สะอาดและหั่นค่ะทุกคนแล้วก็มีหอมใหญ่ด้วยค่ะทำไมถึงใส่หอมใหญ่นะคะเพื่อรสชาติจะได้ออกหวานๆหน่อยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลยในนี้เลยค่ะหอมใหญ่นะคะเราไม่ต้องโขลกเราจะโขลกเฉพาะกระชายค่ะทุกคนนะคะ อ่าค่ะนะคะเพราะว่าเครื่องแกงมันมีเยอะแล้วอันนี้เราไม่ได้ทำไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะนะคะแต่ว่าเราจะใส่เป็นกระชายนะคะโขลกนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะนะคะให้มันอร่อยให้มันรสชาติหอมๆอะค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะก็ใส่กระชายไปด้วยค่ะ นะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะโขลกเลยค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะเอากระชายใส่ในครกแล้วก็โขลกนะคะ นี่ค่ะ โขลกก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากค่ะทุกคนเอาแบบหยาบๆอะค่ะนะคะ เอาตำพอหยาบๆอะค่ะ ไม่ให้ไม่อ่าละเอียดนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่ไม่ต้องละเอียดเยอะนะคะ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปมันจะได้รสชาติของกระชายอะค่ะอร่อยดีค่ะ เนี่ยค่ะโอเคค่ะนะคะ แล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็จะโขลกพริกจินดาใส่ด้วยค่ะทุกคนนี่นะคะ ถ้าเรากินเผ็ดเราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะถ้าเราไม่กินเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ พริกเอ่อนี่เราก็ไม่ต้องโขลกละเอียดมากค่ะเอาโขลกพอหยาบๆค่ะทุกคน นะคะเพราะว่าพริกแกงมันอันนี้ไปแล้วค่ะมันละเอียดไปแล้วเนี่ยค่ะนะคะพริกแกงเนี่ยเหินฟ้าอินดี้ก็จะไม่ใส่เยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวใส่เยอะมันก็จะเหม็นเขียวอะค่ะทุกคนนะคะ ก็ใส่กะกะเอาพอประมาณนะคะทุกคน นะคะเนี่ยค่ะก็ประมาณสักเอ่อ อ่าประมาณนี้ค่ะช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะนะคะ ไม่ต้องเยอะมากมายค่ะ นะคะแล้วก็จะเอ่อ หอมแดงนะคะหอมแดงแล้วก็โขลกหยาบๆค่ะทุกคนนะคะ อ่ายกเว้นหอมหัวใหญ่นะคะหอมใหญ่เนี่ยค่ะคือเราไม่ต้องโขลกค่ะทุกคนเอาไปต้มเลยค่ะนะคะ มันจะได้รสชาติน้ำมันจะได้ออกหวานๆนะคะแล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้หั่นต้นหอมด้วยค่ะนะคะใส่ต้นหอมสักกำหนึ่งกำมือหนึ่งอะค่ะทุกคนนะคะเพิ่มความอร่อยค่ะ ค่ะนะคะก็พอโขลกหยาบๆเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ แล้วก็จะมาใส่ในหม้อเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็จะ เคี่ยวให้มันแตกมันนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาเครื่องนะคะ นี่ค่ะโขลกประมาณหยาบๆค่ะทุกคน นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะโขลกประมาณนี้ค่ะหยาบๆนะคะไม่ต้องอันนี้มากนะคะเพราะว่าพริกแกงมันละเอียดแล้วอะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะไม่ต้องละเอียดมากค่ะประมาณนี้ค่ะ เวลาซดเข้าไปมันจะได้รสชาติอะค่ะนะคะ จะได้ถึงเครื่องถึงรสนะคะนี่ สูตรนี้ลองไปทำดูค่ะอร่อยจริงๆค่ะนะคะแกงขี้เหล็กกะทิเนี่ยค่ะนะคะแต่ว่าเราใส่หนังแทนอย่างเงี้ยค่ะนะคะบางคนเขาก็ใส่เป็นหมูเนาะนะคะเป็นเนื้อหมูอะค่ะแล้วแต่นะคะแต่ว่าสูตรของเหินฟ้าอินดี้เนี่ยก็คือทำสูตรเหมือนอีสานนะคะเพียงแต่ว่าเราใส่กะทิแทนค่ะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอีสานนี่ก็คือเขาจะใส่ข้าวเบือใช่ไหมคะแล้วก็ ใส่ใบยะนางคั้นหรือใบยะนางปั่นค่ะทุกคนแล้วก็ใส่ปลาร้านะคะอันนี้ของเหินฟ้าอินดี้เนี่ยกะทิเหมือนกันค่ะแล้วก็ใส่หนังค่ะเพียงแต่ว่า มันเป็นแกงกะทิแค่นั้นเองนะคะปลาร้าก็ใส่เหมือนกันค่ะนะคะแต่ว่าใส่ไม่ต้องให้ปลาร้าโดดเหมือนกับแกงอีสานนะคะแกงขี้เหล็กอีสานน่ะนะคะค่ะนะคะก็จะดัดแปลงกันนิดหน่อยนะคะทุกคนนะคะค่ะไม่พูดเยอะค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเรา คลุกเคล้านะคะให้มันเข้าเครื่องนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้กะทิมันแตกมันนะคะทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆใส่ ขี้เหล็กนะคะ ให้มันแตกมันก่อน ขี้เหล็กเนี่ยค่ะนะคะ ที่เหินฟ้าอินดี้ได้ต้มจนหายขมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมา เอ่อ ตำใส่ครกค่ะ ให้มันละเอียดหน่อยนะคะ ค่ะ ลงไปหมดเลยค่ะ ประมาณ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งกำมือหนึ่งอะค่ะ ทุกคน แกงประมาณหนึ่งกำมือหนึ่งอะค่ะ นี่ก็ได้เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าหนังมันก็เยอะแล้วอะค่ะนะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ อ่า ขี้เหล็กนี่เรายังไม่ได้ใส่ค่ะทุกคนนะคะ ก็คือเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้รอให้กะทิมันแตกมันเต็มที่ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยใส่ค่ะ สูตรนี้รับประกันค่ะ อร่อยค่ะ เข้มข้นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แซ่บมากๆเลย ลองไปทำตามดูค่ะ กินแล้วจะติดใจค่ะ กะทิแตกมันเต็มที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ค่ะ ค่ะ พอกะทิมันแตกมันแล้วใช่ไหมคะทุกคน เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ขี้เหล็กที่ลงไปโขลกในครกนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะนะคะ ค่ะ ตามด้วยหนังค่ะทุกคนนี่ค่ะนะคะ หนังนี่ใส่หมดเลยนะคะ โอเคนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ล้างจนสะอาดแล้วนะคะ ก็ ล้างเสร็จแล้วก็มาพักไว้ค่ะทุกคนนะคะ พักไว้แล้วก็มาตำเครื่องตำอะไรแล้วเราก็มาใส่นะคะ ไว้ให้กะทิมัน อ่า มันแตกมันก่อนแล้วก็ใส่นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จว่าเรียบร้อยค่ะทุกคนเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวรอให้แกขี้เหล็กเดือดนะคะ แกงขี้เหล็กกะทิเดือดเสร็จแล้วเราค่อย เอ่อ มาปรุงเพิ่มค่ะ เราต้องการรสชาติประมาณไหนนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มค่ะนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ใส่ มาปรุงนะคะ น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ มันจะได้ออก เอ่อ อร่อยเข้มข้นเข้มข้นออกออกหวานนิดหน่อยนิดๆนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ ผงปรุงรสค่ะทุกคนนะคะ ผงปรุงรสนี่ก็ประมาณสัก เอ่อ เอ่อ ไม่เต็มหนึ่งช้อนโต๊ะดีค่ะทุกคนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวเค็มค่ะ ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะนะคะ แกงกะทิสูตรเหินฟ้าอินดี้นี่ใส่ปลาร้าด้วยค่ะนะคะ แต่ว่าไม่ใส่ไม่เยอะค่ะนะคะ ใส่พอให้มันหอมๆค่ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะทุกคนนะคะ นี่ น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลา เดี๋ยวคนให้เข้ากันค่ะ อืมเดี๋ยวน่ากินมากเลยค่ะผู้ชมคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆค่ะอ่ะ นี่ เห็นไหมคะ กะทิแตกมันแล้วโอ้โหอร่อยมากเลยล่ะคุณคุณผู้ชม แกงขี้เหล็กสูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ แกงกะทิสูตรนี้อร่อย เอ่อตามด้วยน้ำนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชม ตามด้วยน้ำนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ ค่ะพอค่ะนะคะประมาณนึงนะคะ น้ำนี่น้ำเปล่านี่เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะทุกคน สูตรนี้รับประกันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ เดือดปุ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 ดแล้วค่ะทุกคน เอ่อ ตามด้วยผงชูรสนิดหน่อยค่ะทุกคนถ้าคนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เหินฟ้าอินดี้ใส่นิดหน่อยค่ะนะคะเพื่อนๆจะได้รสชาติเอ่อจะได้เข้ารสเข้าชาติหน่อยค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักหน่อยแล้วเอ่อเหินฟ้าอินดี้ก็จะปิดฝานะคะปิดฝาไว้นะคะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวค่อยมานี่ค่ะนะคะประมาณสักเอ่อห้านาทีค่ะทุกคนนะคะก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวตักมาให้ผู้ชมดูพร้อมกันนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะทุกคน ค่ะปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะนะคะ เดี๋ยวตามมาดูค่ะนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้เอ่อขอไปเอาชามก่อนนะคะชามมาใส่แกงขี้เหล็กก่อนค่ะนะคะ สักครู่ค่ะ สักพักหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าเหินฟ้าอินดี้ไม่ได้ทำไว้อะค่ะ ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมดูทางบ้านดูด้วยดูพร้อมกันนะคะ ดูไปด้วยทำไปด้วยพร้อมกันนะคะ อร่อยดีค่ะ สูตรนี้ลองทำดูค่ะนะคะ แต่ถ้าทำแบบอีสานเราก็ ใส่ใบยะนางนะคะ ใส่ใบไอ้น้ำใบยะนางคั้นค่ะ หรือปั่นเอาก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเบือเนาะนะคะ แต่ว่ากระชายนี่ก็ใส่เหมือนเหมือนเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกับแกงกะทินี่แหละค่ะนะคะ แต่อันนี้คนทางบ้านคนที่บ้านของเหินฟ้าอินดี้นะคะเขาชอบกินแบบแกงกะทิอะค่ะนะคะ แต่ตัวเหินฟ้าอินดี้เองอะชอบกินแบบแกงอีสานค่ะนะคะ ก็คือไม่ใส่กะทิค่ะ นะคะ เป็นคนไม่ค่อยชอบกะทิอะค่ะนะคะ ค่ะทุกคนเดือดมากๆเลยค่ะปุดๆๆๆเลยค่ะนะคะ ว้าวสุดยอดเลยค่ะทุกคน อือหือน่ากินมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะเนี่ย น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เดือดปุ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 ดน่าอร่อยมากเลยค่ะหอมค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะอันนี้สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ นี่น่ากินไหมคะนี่เดือดปุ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 ดเห็นไหมคะ นี่ ค่ะนะคะก็ไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะตักให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยค่ะนะคะ อ่าอันดับแรกเลยชิมก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวชิมให้ทุกคนดูก่อนนะคะ โอ้โห บอกได้คำเดียวค่ะ อร่อยมากจริงๆค่ะนะคะ ไม่ได้แกล้งคุยค่ะนี่อร่อยจริงๆค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ เข้มข้นดีค่ะนะคะ เพราะว่าขี้เหล็กในต้มหลายน้ำมากเลยค่ะจนจืดไม่ขมไม่อะไรเลยค่ะอร่อยค่ะ ค่ะพอค่ะนะคะสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้เอาลงให้ดูค่ะนี่ นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะทุกคน อ่ะดูตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยน่ากินไหมคะทุกคนนี่ เนี่ยค่ะแกงกะทินะคะแกงขี้เหล็กกะทินะคะทุกคนนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะสูตรนี้นะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะรับประกันว่าต้องอขอข้าวสวยเพิ่มอีกจานแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ ค่ะก็ไม่พูดเยอะค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยค่ะ ร้อนๆเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะหนังโหยเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะ แกงขี้เหล็กกะทินะคะ สูตรนี้เข้มข้นมากเลยค่ะ อร่อย อร่อยมากๆค่ะ ตักหมดเลยแล้วกันนะคะ นี่ ว้าวสุดยอดเลย อือหือ สุดยอดเลยค่ะทุกคนมากินด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ หนังแน่นๆเลยค่ะทุกคนนะคะหนังเยอะมากเลย ค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะก็คือเอ่อ แกงขี้เหล็กกะทิใส่หนังค่ะทุกคนนี่นะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคนนี่มากินพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้นะคะแซ่บหลายแซ่บหลายค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะวิธีทำนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็พาทุกคนมามาดูพร้อมกันนะคะมาดูพร้อมกันแล้วเนาะนะคะ ก็ทำไม่ยากค่ะทุกคนนะคะทำไม่ยากทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยด้วยค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะเหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ เหินฟ้าอินดี้ก็ขอขอทุกคนนะคะช่วยฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะขอบพระคุณค่ะ ลาก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ